จำไม่ได้ค่ะดังแล้วจำใครไม่ได้เลย
ขอไปนี่
เห็นเด้อค่ะเห็นแต่ละคนเลย ดังแล้วจำใครไม่ได้
ไปกับแม่เนี่ย
ถ่ายขึ้นมาเลยนะคะถ่ายขึ้นมาเลยนะคะ ถ่ายได้บ่ครบทุกคนเลยค่ะ
หหันหน้ามาให้แม่ถ่ายแน่ลูก
ไม่จากถ่าย
หันหน้ามาให้แม่
แม่ถ่าย
เอาก็จะตัวของแม่มันได้ถ่ายได้แต่กล้องหน้าเนี่ย โอเค
ไปเข้าไป
แม่แม่ดีลาสวยๆนี่น่ารักน่ารักแม่แม่ดีลาพาพอดังพาพอ
จับหน้าก็ได้เดี๋ยวหน้าเป็นคิ้ว
ไปจับหนาเพิ่นเด้อ
เดี๋ยว สองนิ้วเอาให้สามนิ้วเลย
เดี๋ยวห่วยกล้องไปทั่วกลับเดี๋ยวนี้หันมายังหาเจ้าของ อ้าวกล้องคอยคู่ปิดเออ
แม่จับมือแม่
แม่ไทยไปเห็นไทยแม่
กำลังสวรรค์
นะคะ
เป็นยังไง
แม่บ่สวยแต่ว่าแม่ขอไทย
เอา อัน มาทางซ้ายนะจ้า อุ้งอิงมาทางซ้ายนะลูก ก็พวกงามแถวบัดนี้นี่ อันแม่เบิ่งแต่ยูทูบเนาะ
ไปนะคะแม่ถ่ายขึ้นมาเลย
แต่ได้สักสองตัวมาเดี๋ยวมึงเลย
คือผู้น้อยแต่บัดนี้นี่
อย่าไปใกล้เด้อจ้าไฟดูดเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยระวังไฟช็อตนะคะ
อย่าไปใกล้เด้อจ้าเด้อ
ระวังไฟช็อตนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ดูองค์หญิงนะคะ
อย่าไปใกล้นะจ๊ะอย่าไปใกล้นะจ๊ะไฟดูดนะจ๊ะ
เดี๋ยวก็มาดอกจ้าใจเย็นๆ ได้ทายทุกคนจ้า
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อพ่อเด้อแม่เด้อแม่เด้อพ่อ ใจเย็นๆเด้อจ้าเด้อ ทางนี้ก็อยากให้มาหาทางนั้นก็อยากให้ไปหาจักสิเฮ็ดจักใด ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ
ทางนี้หน่อยลูก ทางนี้นะ บอมาถามเด็กดอกดอกจับเอาผู้ใดมีดวงสิได้เองจ้าบ่ต้องถาม บ่ต้องถาม หันมาทางนี้หน่อยหมอนี่
ให้เลยแม่ให้แล้วแม่ก็ทายเลย
ขอจับมือหน่อยมันมันๆนี่นะ จับขอจับมือมันมันๆลูกสาวนี่นะ
ละ อ่ะ ทายเลยแม่ทายเลย
ให้ยืนมานะลูกเด้อ
มันยังล่ะแม่
ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายขึ้นมาเลยลูก ถ่ายขึ้นมาเลย เจ้าตีขึ้นมาเลยเด้อจ้า
นางฟ้านางฟ้าของแม่
พ่อพ่อไฟระวังไฟเด้อพ่อเด้
เดี๋ยวหนูหันกล้องกลับมาเลย
อ ตอด
พลังเงียบของพ่อกันชัยนะเนี่ย โอนตลอด โอนให้พ่อยุทธด้วย โอนให้แม่หน่อยด้วย โอนตลอด
เอฟซีพลังเงียบตัวนี้
โอนพลังไปค่ะ
จ้า
ใจเย็นๆเด้อแม่เด้อใจเย็นๆเด้อทางนี้เด้อแม่
หนึ่งในมาลัย
ใจเย็นๆเด้อแม่เด้อ
หนึ่งในมาลัยสามแสนอยู่นะลูกแม่ แม่หนึ่งหนึ่งในมาลัยสามแสนอยู่นะลูก ค่ะติดหนึ่งในสามแสนอยู่ค่ะ จำกันได้ไหม แม่บีก็สวยสวัสดีค่ะ วันเองวันเอง แป๊บเดียวลูกก็แป๊บเดียว
พี่พี่ไม่พี่ไม่พี่พ่อหลอดไม่ได้จับเลย
เอาอันนี้
โอ้มันลูกยิงไงเนี่ย
ขอบคุณ
ค่ะ
อ๋อมันใช่
เอ้า พอโจเอิญมากันแม่บีกับพวก
ได้ลูกเดียว
จะมาซุ่มบ่มื้อนี้มัน
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้เข้าไปโอ้แต่ว่าแต่ว่าสิข้าวเดียวดอกบ่โดนดอกเดียวเดี๋ยวพอหยุดไปดูกตาไว้นี่ พอหยุด
เอฟซีพลังเงียบ
ตาอยู่นี่เราบ่ไปดอก
มันก็ครับ คนตลอดทุกคน
ค่ะของพ่อกันค่ะ
นี่ หนึ่งในสามแสน
เออแล้วเนี่ยกับบ้าน แม่ติ๊ก สวัสดีค่ะ เขาไม่อยู่พระเจ้าบอกให้เรานั่งลงเราก็ต้องนั่ง
เขาคือไปยืนอยู่ใส่บาทยืนอยู่นี่ละ
ยืนอยู่หันละแม่ยืนอยู่หันละ หาอยู่หันละ
ได้จับแต่มือใหญ่มือหน่อยผมไม่ได้จับ
คุณเอามาไว้ตรงนี้เดี๋ยว เอาไว้ใต้ห้าง
พี่น้องหลายแล้ว
ครับขับไปรถแม่
เดี๋ยวช่วงนี้ก็กสิเหยียบแน่ครับเพราะว่าช่วงเช้าเช็คยูทูบเบอร์เพิ่นออกมา ทำมาหากิน ขออนุญาตแม่หลายๆครับขอตัวหลายๆเด้อ ครับผม มันมื่นแม่ มันซ่อนเนาะ โอ้นี่แหละครับ เอฟ ซี เอฟ ซี อีหลาเนี่ยนี่ครับนั่งอยู่ตั้งนานนี่แม่นเบิด รุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้ไม่ได้ของแท้
รุ่นนี้ครับ ไปใช้กันได้มีแม่ว่า
แท้และแน่นอน
ครับ เสียดายครับบริเวณบริเวณเนี่ยที่มันหน่อย งานฟรี เมื่อคืนกับงานฟรี